กราบสวัสดีครับ มาพบกับผมมูลพออีกแล้วนะครับผม มื้อนี้ผมก็จะมาแชร์นะครับ เทคนิค บ่แม่นเทคนิคดอก มาหาระดับความสูงนะครับ และก็การติดตั้งอ่างล้างหน้า แล้วก็ระดับความสูงของอ่างล้างหน้า ระดับการเจาะรูตรงนี้นะครับ ว่ามันจะระดับเท่าใดมันจะพอดี โอเค เรามาเริ่มกันเลย เริ่มจากการเจาะรูนะครับ เจาะรูตรงนี้ นี่เห็นบ่นี่ เจาะรูน้ำทิ้งนี่เห็นบ่ ของผมจะใช้เป็นท่อ 1 นิ้วนะครับผม เดี๋ยวมา มาท่านเดี๋ยวนี่ นี่นะครับผม นี่ ท่อ 1 นิ้วนี่ ตรงนี้จะเป็นท่อ 1 นิ้วนะครับ ต่อไป ออกไปทางหลัง หลังจากเป็นขยายเป็น 2 นิ้วนะครับผม แต่ว่าตรงนี้นะเป็น 1 นิ้วลงไป ลงไปแล้วจั่งขยายเป็น 2 นิ้วนะครับผม ความสูงนะครับ การฝังไว้ ความสูงจากระดับพื้นแล้วได้ แล้วเสร็จเลยคือ เพื่อปูกระเบื้องเพื่อหยังแล้วนะครับ ให้มันได้อยู่ที่ 55 เซนนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมวัดให้เบิ่งเลย 55 เซนเนาะ เดี๋ยวผมเดินหาตลับเมตรก่อนเด้อ ได้ตลับเมตรมาแล้วนะครับ นี่อยู่ที่นะครับ นี่ เห็นปะ 55 นะครับ ก๊อกตรงนี้ผมก็ฝังลึกไปจักหน่อยอยู่ เพราะว่าที่จริงแล้วมันต้องเอาออกมาอีกนะครับ ถ้าเราปูกระเบื้อง หลักการนะครับ ถ้าคุณปูกระเบื้องด้านใน คือห้องน้ำตัวนี้เป็นห้องน้ำของไอ้คนงานนะครับ คือถ้าสมมุติว่าเราจะปูกระเบื้องทับอยู่นี่ พวกวางท่อวางหยังนี่คือเฮาปาดฝังทีหลังนะครับ คือเฮาฉาบแล้วเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ เฮาก็มาปาดท่อ แล้วก็ฝังทีหลัง เฮาจะรู้ เฮาจะเช็คระดับตัวนี้ได้นะครับผม นี่ ตรงระดับตัวนี้ผ่านไปนะครับ 55 เซนเนาะ ตรงนี้เนาะ แล้วก็ความสูงของตัวนี้ ทีนี้ ความสูงตัวนี้ผมเฮ็ดไปที่ 85 เซนนะครับ ที่จริงมันเลยมาตรฐานนะ มาตรฐานเขาอยู่ที่ 80 เซนนะครับ ผมคิดว่า 80 เซนน่ะ มันต่ำเกินไปนะครับ ก็คือผมทำไว้อยู่ที่ 85 เลยนะครับ 85 เซนนี่จะพอดีเลย พอดีงาม แบบพอดีล้างหน้าได้สบายนะครับ ปั๊บ นะครับผม นี่ อยู่ที่ 85 เซนเลยนะครับผม โอเค นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือความสูงของอ่างครับ ตัวนี้ 85 ตัวนี้ 55 นะครับผม เพราะว่าไส้ดืออ่างนี่มันจะพอดีแบบอย่างสวยงามเลยนะครับผม ตรงนี้เนี่ยให้เราตัดใส่นะครับนี่ เพราะว่ามันบ่พอดีอยู่แล้วนี่ ให้เราตัดใส่นะครับ ตรงนี้แล้วก็ทางในนี่เราก็เอาซิลิโคนนะครับ ซิลิโคน หรือว่าซั่นก็อะคริลิกบีบ แล้วก็เอานี่แปะปั๊บเข้าไว้ บ่ให้น้ำย้อนขึ้นมา ตรงนี้เอาซิลิโคนนะครับ อะคริลิกบ่ได้นะครับ เพราะอะคริลิกมันจะเปื้อน ซิลิโคนขาวรูดนะครับผม รูดเก็บขอบ อันนี้ผมยังบ่ทันรูดดอก ก็รูดเก็บขอบ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ติดอ่างล้างหน้า นะครับผมโอเคคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปอาจจะมีเทคนิคที่ดีโอเคคลิปนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีครับ